อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆนะคะมสองทุกห้องเลยนะคะสองหนึ่ง สองสอง สองสามแล้วก็สองสี่นะคะวันนี้คุณครูจะมาเฉลยนะคะที่คุณครูทิ้งไว้ให้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนปีใหม่ข้ามปีเลยข้อนี้นะคะมีส่งอยู่ไม่กี่คนนะคะเดี๋ยวเอาใหม่เนาะนักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจเพราะว่ามันเป็นการสื่อสารทางเดียวถ้านักเรียนไม่เข้าใจยังไงนักเรียนไลน์มาถามคุณครูได้ส่วนตัวเลยนะคะในไลน์กลุ่มก็ได้นะคะเพื่อนๆจะได้รู้ด้วยว่าเออมันเป็นจุดที่เราไม่เข้าใจตรงกันหรือเปล่านะคะเวลาครูอธิบายแล้ว ก็จะได้เข้าใจตรงกันนะคะแต่ถ้าไม่เข้าใจยังไงให้รีบถามนะเพราะว่าเราจะได้ไปต่อเรื่องถัดไปได้นะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้ เอ่อมาทบทวนละกันเนาะทบทวนเกี่ยวกับอัตราเร็วแล้วก็ความเร็วจำได้หรือเปล่า จำได้นะไม่ผ่านมาไม่กี่สัปดาห์นะไม่ใช่ไม่ใช่เนิ่นนานหลายปีเนาะอ่ะทีนี้ เด็กๆดูนะโจทย์ที่คุณครูให้ไว้คืออาริอาริยาเนี่ยเดินไปจากทิศตะวันออกเด็กๆจำเรื่องทิศได้ใช่ไหมคะ อ่ะเด็กๆจำเรื่องทิศได้นะเดินไปทิศตะวันออกใช่ไหมคะครูขออนุญาตขึ้นด้านนี้วาดน้อยๆเดินไปทิศตะวันออกคือไปด้านนี้ถูกต้องไหมคะอ่ะไปเท่าไหร่นะไปยี่สิบเมตรใช่ไหมคะไปยี่สิบเมตรจากนั้นเดินไปทิศตะวันออกเฉียงใต้จำทิศได้ใช่ไหม เหนือ ใต้ใช่ไหมคะออกตกตะวันออกเฉียงเหนือตะวัน ตกเฉียงใต้ตะวันอันนี้อะไรคะ ลองลองพูดตามคุณครูนะลองคิดตามนะอันนี้ตะวันออกเฉียงใต้และก็อันนี้ตะวันตกเฉียงเหนือโจทย์บอกว่าเดินไปทางตะวันออกเฉียงใต้ต้องเดินไปด้านนี้ถูกต้องไหมตะวันออกเฉียงใต้อ่ะเดินมาด้านนี้ปึ๊บเท่าไหร่นะสามสิบเมตร อ่ะสามสิบเมตร M เล็กของครูคือเมตรนะคะสามสิบเมตรจากนั้นโจทย์บอกว่าแล้วเดินไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเด็กๆดูซิทิศตะวันตกเฉียงเหนืออยู่ตรงไหน อ่ะทิศตะวันตกเฉียงเหนือคือเส้นนี้ถูกต้องไหมคะซึ่งมันเป็นทิศที่ตรงข้ามกับทิศตะวันออกเฉียงใต้แสดงว่าเขากะเดินกลับไปทางเดิมถูกต้องไหม ฟืดฟืดฟืดเป็นระยะทางเท่าไหร่นะสามสิบเมตร เห็นไหมตอนนี้ อาริยายืนอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมคะ ใช่ไหมอ่ะโอเคทีนี้เขาบอกว่าใช้เวลาไปสามนาทียี่สิบวินาทีเด็กๆดูถ้าเวลามาเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เด็กๆ แล้วเด็กๆดูหน่วยเมตร เห็นไหม เด็กๆต้องแปลงจากนาทีตรงนี้ให้อยู่ในรูปของวินาที เพราะครูต้องการที่จะได้หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที ใช่ไหมอ่ะ ทีนี้เราแปลงหน่วย หนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบวินาที แสดงว่าถ้าสามนาทีจะมีค่าเท่ากับ เอาหกคูณใช่ไหมหกคูณ อ่ะไม่ใช่ เอาหกสิบคูณกับสาม อันนี้หกสิบวิใช่ไหมคะ หกสิบวินาทีเนาะ อันนี้สามก็เท่ากับอันนี้สามนาที อันนี้หน่วยเป็นนาทีนะ ก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบวินาที บวกกับอีกยี่สิบวินาทีที่เกินมา ก็กลายเป็นสองร้อยวินาที ตอนนี้เด็กๆดูรู้อะไรแล้วบ้าง หนึ่ง ครูเขียนไว้ก่อนเลย เด็กๆรู้เวลา เวลารู้แล้วคือสองร้อยวินาที ใช่ไหมคะ สอง เด็กๆรู้ระยะทาง ถูกต้องปะ ระยะทางเดินจากทิศตะวันออก ยี่สิบ เมตร อ่ะ เขียนไว้ ยี่สิบ เมตร จากนั้นเดินไปทิศไหนคะ ทิศตะวันออกเฉียงใต้อีก สามสิบ บวกอีก สามสิบ แล้วเดินไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออีก สามสิบ กลายเป็นเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบ บวก สามสิบ เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ บวกอีก สามสิบ เป็น แปดสิบ หน่วยเป็นเมตร อ่ะ ทีนี้สำคัญแหละการกระจัด การกระจัดจะมีค่าเท่ากับ จุดสุดท้ายไปหาจุดเริ่มต้นก็คือระยะเนี้ย เนี่ย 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 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบ เมตร เพราะเขายืนอยู่จุดสุดท้ายตรงนี้ใช่ไหม จุดเริ่มต้นอย่างนี้เป็นเส้นตรง ฉะนั้นการกระจัดมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ พอเด็กๆรู้หมดแล้ว เด็กๆหาอะไรได้แล้ว หาอัตราเร็ว อ่ะ หาอัตราเร็วนะคะ หาอัตราเร็วจากสูตร v เท่ากับ s ส่วน t s ตัวนี้เป็นระยะทาง อ่ะ มาดูกัน v เท่ากับ s ระยะทางคือเราหาไว้แล้ว แปดสิบ เวลาเราหาไว้แล้วคือ สองร้อย ฉะนั้นตัดทอนค่ะเด็กๆ ศูนย์ ตัดศูนย์ เอาแม่สองเนาะ สอง สี่ แปด สอง สิบ ตัดได้อีกไหม ตัดได้อีก กลายเป็น สอง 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 ห้า กลายเป็นเหลือสองส่วนห้า สองส่วนห้าตั้งหารแล้วได้เป็นศูนย์จุดเท่าไหร่คะสี่หารไปไหมเมตรต่อวินาทีหารไม่เป็นอย่างนี้นะคะก็เอาสองไว้ข้างในเอาห้าไว้ด้านนอกเพราะห้าเป็นตัวหารใช่ไหมคะสองเป็นตัวตั้งนะคะก็เอาห้าหารสองไม่ได้ใส่ศูนย์เติมจุดใส่ศูนย์ ห้าอะไรได้ยี่สิบ ห้า สี่ ยี่สิบ ได้ศูนย์จุดสี่ ไหมคะอ่ะต่อมาดูต่อนะคะเมื่อกี้ได้อัตราเร็วไปแล้วต่อไปเราจะหาอะไรบ้างแล้วหาความเร็วความเร็วหาจากสูตร v เท่ากับ s ส่วน t อย่าลืมใส่ <coughs> เวกเตอร์นะคะอย่าลืมใส่เวกเตอร์ก็จะได้เป็น v เท่ากับ s ส่วน t นะคะทีนี้ v ตัวนี้ความเร็ว s ตัวนี้จะไม่ใช่ระยะทางแล้ว s ตัวนี้จะเป็นการกระจัดยี่สิบส่วนเวลาคือสองร้อยเก่งมากอ่ะตัดทอนศูนย์ตัดศูนย์ สองตัดยี่สิบนะสอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองเหลือหนึ่งส่วนสิบ หนึ่งส่วนสิบทำเป็นทศนิยมทำยังไงเอ่ยเอาอะไรตั้งเอาอะไรตั้งอ่าเอาหนึ่งตั้งนะคะแล้วหารด้วยสิบ สิบหารหนึ่งไม่ได้ใส่ศูนย์เติมจุดใส่ศูนย์ สิบ หนึ่ง สิบฉะนั้นได้คำตอบแล้วข้อนี้คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรต่อวินาทีอ้าวใครยังไม่ได้ทำส่งคุณครูนะคะก็ทำส่งด้วยนะคะใส่กระดาษนะคะแล้วก็ส่งมาในไลน์นะอ่ะมาข้อถัดไปนะคะข้อถัดไปจะเอาแบบไหนดีอ่ะเมื่อกี้ข้ออะไรแล้วนะข้อที่สี่อ่ะนะคะก็มาที่ข้อที่ห้านะคะอ่า L นะคะเล่นสกีจากยอดเขาลงบนอ่ายอดเขาลงมาถึงเนินเขานะคะตามเส้นทางดังภาพเลยครูวาดภาพสวยมากนะคะถ้า L ใช้เวลาในการเล่นสกีจากยอดเขาเนี่ยแล้วก็มาถึงเขาเนี่ยหนึ่งร้อยวินาทีเนี่ยเขาให้หาอะไรบ้างหนึ่งหาระยะทางสองหาหาอัตราเร็วสามคือหาความเร็วเด็กดูภาพออกไหมคะอันนี้เป็นยอดเขาคุณครูนะอ่ะอันนี้เป็นยอดเขานะ นี่เป็นยอดเขานะจ๊ะ ที่เขาเล่นอ่าสกีกันนะคะ ไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพระยานะ อันนี้ก็ไม่ใช่เรือนะลูกนะเขานะคะอ่ะอันนี้ก็เด็ก L ชื่อ L L ถือไม้สกีเห็นไหมคะ ไม้ที่เล่นสกีที่มันเอาไว้ค้ำๆแล้วก็ลงมาตามหิมะเออประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาเดินทางมาตามเส้นทางดังภาพเลยค่ะ ฟลืดแล่นมาตีโค้งเลยค่ะ ตีโค้งฟลืดเนี่ย แล้วก็มาถึงจุดตรงนี้ด้านล่าง เขาใช้ระยะทางไปเนี่ย เท่าไหร่นะ หนึ่งพัน เมตร เออ ตั้งแต่ยอดเขาจนถึงเนินเขาตรงนี้นะคะ จินตนาการตามคุณครูด้วยนะ ไม่ใช่แม่น้ำนะ อ่ะ ก็ใช้ระยะทางไป หนึ่งพัน เมตร จากนั้นนะคะ เขาบอกว่าใช้เวลาไปทั้งหมดกี่วินาที หนึ่งร้อย วินาทีเท่านั้นเองนะคะ จากยอดเขาจนถึงเนินเขา ให้เราหาระยะทาง หาอัตราเร็ว หาความเร็วมา เรามาหากัน เด็กๆลองเดาซิ ไอ้เจ้า หนึ่งพัน เนี้ย นักเรียนว่ามันเป็นระยะทางหรือการกระจัด ติ๊กตอก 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 อ่ะ ตอนเก่งมาก มันคือระยะทาง ใช่ไหมคะส่วนตั้งแต่จุดสุดท้ายไปหาจุดเริ่มต้นตรงนี้ มันสั้นๆ มัน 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 มันเป็นเส้นตรงใช่ไหมคะ อันเนี้ยเราเรียกมันว่าระยะทางตรงเนี้ย สี่ร้อย เมตรเนี่ย เราเรียกเขาว่ามันเป็นการกระจัด นักเรียนรู้ระยะทาง รู้การกระจัด นักเรียนรู้อะไรอีกหนึ่งตัว รู้เวลา และหน่วยมาเหมือนกันเลย M เมตร เมตร วินาที หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที ไม่ต้องหาอะไรเลย ก็หาระยะทางได้แล้วใช่ไหมคะ หนึ่งพัน หาอัตราเร็วหาความเร็วได้ไหมคะ หาได้นะคะ อ่ะ มาช่วยกันข้อนี้ หาอัตราเร็ว อัตราเร็ว หาจาก V เท่ากับ S ส่วน T คล่องละมั้ง V S ตัวนี้เป็นระยะทาง เมื่อกี้โจทย์หาระยะทางไว้ที่ หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ ส่วนด้วยเวลาของเราคือ หนึ่งร้อย อ่ะ หนึ่งร้อย ทีนี้เราจะตัดทอนนะ ศูนย์ ตัด ศูนย์ ศูนย์ ตัด ศูนย์ เหลือ สิบ ส่วน หนึ่ง ฉะนั้นข้อนี้คืออัตราเร็วคือ สิบ เมตรต่อวินาที อ่ะ ต่อไปหาอะไรบ้าง หาความเร็วนะคะ ความเร็วหาจาก ความเร็วหาจาก V เวกเตอร์เท่ากับ S ส่วน T นะคะ ฉะนั้นการกระจัดของนักเรียนเมื่อกี้ครูบอกแล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ สี่ร้อย ใช่ไหมคะ สี่ร้อย อ่ะ สี่ร้อย T เวลาเหมือนกันเลยคือ หนึ่งร้อย อ่ะ มาตัดทอน ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ เหลือ สี่ เมตรต่อวินาที แสดงว่านักเรียนได้คำตอบแล้วนะคะ ว่าอัตราเร็วคือ สิบ เมตรต่อวินาที แล้วก็ความเร็วคือ สี่ เมตรต่อวินาที พอได้นะ ข้อนี้ครูมาจากแบบฝึกหัดท้ายบทของนักเรียนหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ ข้อที่ แปด นะคะ ครูมาจากท้ายบทในหนังสือของนักเรียนเลยนะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ข้อที่ แปด นะคะ อ่ะ ทีนี้มาอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อนี้ครูจะให้นักเรียนทำเป็นการบ้านส่งคุณครูในไลน์เหมือนเดิมนะคะ ก็ให้เด็กๆลอกลงไปสมุดนะคะ แล้วก็ส่งคุณครู เดี๋ยวเปิดเทอมเราจะมาตรวจกันแบบจริงจังนะคะ ตอนนี้ครูก็ตรวจใส่ในโทรศัพท์ครูก่อนนะคะ แล้วก็ส่งให้เป็นรายบุคคลไปนะคะ อ่ะ มาดูโจทย์ข้อหก ข้อหกบอกว่าภูผาปั่นจักรยานจากบ้านไปทิศตะวันตกได้ระยะทางคือ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรนะคะ ใช้เวลาเดินทางเนี่ย สิบสอง วินาที จากนั้นเดินไปทางทิศเหนือได้ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรต่อ อ่ะ ได้ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ในเวลา แปด วินาที จงหาอัตราเร็วและความเร็วในการเดินทาง ไม่ยากเนาะ เดินไปทิศตะวันตก เดินยังไง แล้วเดินต่อไปทางทิศเหนือเดินยังไงนะคะ ใช้เวลารวมเท่าใดดูดีๆนะคะ แล้วให้นักเรียนหาอัตราเร็วและความเร็ว ส่งวันนี้เนาะ ทันไหม ก็เต็มที่วันนี้สี่โมงครึ่งนะคะ ก็ให้นักเรียนทำ ค่อยๆทำ ค่อยๆคิดไม่ได้ตรงไหนก็ไลน์มาถามส่วนตัวได้นะคะ ไลน์หรือไลน์ในกลุ่มไลน์ของเราเลยก็ได้ เพื่อนๆจะได้รู้ด้วยว่า เออ เพื่อนๆก็อาจจะติดตรงเดียวกับเรา แต่เพื่อนไม่กล้าถาม เรากล้าถามนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูมาเฉลยนะคะ แล้วก็จะอาจจะขึ้นเรื่องใหม่คือเรื่องของความเร่งนะคะ ยังไงอาจจะมีแบบทดสอบด้วยในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวคุณครูเอ่อลองประเมินจากที่นักเรียนทำส่งก่อนนะคะ ถ้ายังไม่ work คุณครูก็จะยังไม่ขึ้นเรื่องใหม่ ก็จะซ้ำเรื่องเดิมไปก่อนนะคะ จนกว่านักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจมากพอที่จะทำแบบทดสอบได้เนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ มีอะไรอย่าลืมสอบถามคุณครูได้ตลอดเวลานะคะ ครู standby รอหน้าคอมเลยค่ะ อ่า วันนี้แค่นี้เนาะ อ่ะ ไปละ สวัสดีค่ะ